ภานุพงษ์วงศาเผยพร้อมร่วมงานมาโน่อีกครั้งในทีมชาติ ภานุพงษ์วงศาอดีตปะกหลังทีมชาติไทยเผยหลังถูกเรียกตัวมาเป็นผู้ช่วยโค้ชมาโนโพกิ้งในทีมชาติชุดใหญ่ ก่อนลงหวดเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองนัดช่วงกลางเดือนนี้ ลั่นจะพยายามนำประสบการณ์เข้ามาช่วยทีมให้ได้มากที่สุด โค้ชใหม่ดีกรีโค้ชเอไลเซนปัจจุบันเป็นสตาฟโค้ชของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก่อนจะถูกมาโนโพกิ้งเรียกตัวมาช่วยงานชั่วคราวแทนที่โค้ชเอ็กซ์วัสพลแก้วผลึกที่ติดภารกิจอบรม Pro License โดยจะเสร็จสิ้นภารกิจในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ด้านโค้ชใหม่เผยถึงการ comeback ร่วมงานทัพช้างศึกในรอบหลายปีว่า ก่อนอื่นก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้กลับมาอยู่ในจุดเดิมคือร่วมงานกับทีมชาติไทยอีกครั้ง แต่เป็นในฐานะผู้ช่วยโค้ช ส่วนการร่วมงานกับมาโน่เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับทั้งในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้เล่นและสตาฟโค้ชที่ บี ยู ก็จะพยายามช่วยงานให้ได้มากที่สุด แน่นอนว่างานระดับชาติถือเป็นที่สุดแล้วก็จะนำเอาประสบการณ์ที่มีของผมในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเข้ามาช่วยงานอย่างเต็มที่ สู้ชาวชี้แข่งเดินสายบางคนเล่นลีกได้สบายขอเพียงแค่โอกาสเท่านั้น สุชาวนุชนุ่มตำนานทีมชาติไทยโพสต์ยกย่องแข้งเดินสายชี้ชัดฝีเท้าดีพอที่จะเล่นฟุตบอลลีกได้สบายขอเพียงได้รับโอกาสแค่นั้นเอง หลังจากที่กระแสของฟุตบอลเดินสายกำลังมาแรงเรียกได้ว่ากำลัง fever โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงบอลลีกพักฤดูกาล ทำให้บอลเดินสายกลายเป็นได้รับความสนใจมากขึ้นหลังมีอดีตแข้งดังและทีมชาติตบเท้าเข้ามาเล่นรายการสอคำมีเงินล้าน ซึ่งหลังจบรายการนี้ตำนานของปราสาทสายฟ้าอย่างสุชาวนุชนุ่มก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเดินสายเอาไว้ว่า จบไปแล้วสำหรับรายการสอคำมีเงินล้านเป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกมากๆขอบคุณทีมงานเจ๊เป้าแอนเจริญทรัพย์สมบูรณ์ เอ็กซ์ สจโกที่ชวนไปเป็นภาระปีนี้จบที่รอบแปดทีมสุดท้ายขอบคุณน้องๆที่ช่วยกันเล่นสู้เต็มที่กันทุกคน ส่วนแชมป์เป็นของแตงโมเล่นแบบนี้เหมาะสมทุกประการสู้กันด้วยเกมกีฬาต้องปรบมือให้ส่วนดราม่าฝ่ายจัดไม่ขอพูดถึงผิดก็แก้ไขเรียนรู้ก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นและเจอกันใหม่ปีหน้า สุดท้ายผมเห็นมีนักบอลเดินสายหลายคนเล่นลีกได้สบายๆขอเพียงได้รับโอกาสแค่นั้นเอง เล่นยังไงให้สนุกเล่นยังไงให้คนนับถือเล่นยังไงให้คนรัก นิโคลัสลัดฟ้าถึงไทยแล้วเตรียมเข้าแคมป์ช้างศึก ความเคลื่อนไหวของทีมชาติชุดใหญ่ที่เตรียมลงหวดเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ ล่าสุดนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จาก โอ พี โอเดนเซ่ทีมในลีกสูงสุดเดนมาร์กได้เช็คอินถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย นิโคลัสในวัย ยี่สิบสาม ถูกเรียกติดทัพช้างศึกชุดใหญ่เป็นครั้งที่สองติดต่อกันหลังสุด หลังก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีชื่อติดทีมไปอุ่นเครื่องสองนัดที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อปลายเดือนมีนาที่ผ่านมา ก่อนมีชื่อติดทีมอีกครั้งในฟีฟ่าเดย์เดือนนี้ที่จะออกไปเยือนไต้หวันและฮ่องกงในวันที่ สิบหก และ สิบเก้า มิถุนายนตามลำดับ สำหรับผลงานของนิโคลัสมิเกลสันลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับ โอ บี โอเดนเซ่ใน ห้า นัดหลังสุด เกมล่าสุดเจ้าตัวลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในเกมบุกพ่าย เอฟ ซี มิเทแลนด์ สองประตูต่อสี่ ในวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา เอเลียส ดอเลาะได้สังกัดใหม่เปิดตัวร่วมทัพบาหลียูไนเต็ดเรียบร้อย ก่อนสมทบช้างศึก เอเลียส ดอเลาะย้ายซบบาหลียูไนเต็ดทีมลีกของอินโดนีเซียเรียบร้อย โดยเจ้าตัวได้เปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่เรียบร้อยแล้ว ในเกมชิงตั๋วไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League โดยมีแฟนบอลเข้าชมเกมเหยียบ สองหมื่น คน หลังจากเอเลียส ดอเลาะปากันหลังลูกครึ่งไทยสวีเดน ดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้ประกาศอำลาทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปิดตำนานค้าแข้งในถิ่นแพสเตเดียมนานถึง หก ปีเต็ม ล่าสุด บาหลียูไนเต็ด ทีมแกร่งแห่งศึกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีก ดีกรีแชมป์ลีกสูงสุดอีเหนาสองสมัย จัดการเปิดตัวเอเลียส ดอเลาะเป็นที่เรียบร้อย ในเกมชิงตั๋วไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพย์ออฟนัดแรก เปิดบ้านพบกับ พี เอส เอ็ม มากาซาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ท่ามกลางแฟนบอลในสนามกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน สำหรับเอเลียส ดอเลาะเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร ลงสนามส่งท้ายที่เมืองไทยให้กับสิงห์เจ้าท่า ในฤดูกาลที่ผ่านมา ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการ ทำเป็น หนึ่ง ประตู และเคยเป็นแชมป์กับการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกช้าง เอฟ เอ คัพ หนึ่งสมัยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ในนามทีมชาติไทย กองหลังวัย สามสิบ รายนี้ ติดทัพช้างศึกครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า เดบิวต์เกมแรกวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในแมตช์อุ่นเครื่องที่ไทยเสมอคองโก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จนมาถึงปัจจุบันลงเล่นให้กับทีมชาติไทยไปแล้ว หก นัด ทำไปแล้ว หนึ่ง ประตู และเป็นหนึ่งในขุนพลชุดคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์อีกด้วย ทั้งนี้เอเลียส ดอลลอจะกลับมาสมทบกับทีมชาติไทยในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ เพื่อเตรียมลุยศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มิถุนายน โดยจะบุกไปเยือนไต้หวันในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน และเยือนฮ่องกงในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ตามลำดับ โฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาน สุดดีใจ หลังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก หวังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรั้วทีมชาติให้มากที่สุด เพื่อต่อยอดฝีเท้าตัวเองในอนาคต อยากมีโอกาสติดทัพต่อไปเรื่อยๆ โฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาน ดาวรุ่งที่ติดทัพช้างศึกเป็นครั้งแรกเปิดเผยว่า รู้สึกตื่นเต้นและก็มีความกดดันเล็กน้อย ส่วนผลงานของตัวเองก็ถือว่าทำได้ดี แต่ในลีกอาจไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ แต่ผมก็จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่ การติดทีมชาติชุดใหญ่ผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ผมจะทำให้เต็มที่ และจะปรึกษากับพี่ๆในทีมชาติชุดใหญ่ให้เยอะที่สุด ตอนมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่คุณแม่ก็ดีใจมาก จากนี้ผมจะพยายามทำผลงานให้ดี และต่อยอดไปเรื่อยๆ กับโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเรื่อยๆครับ สำหรับอนันต์ยอดสังวาลลงสนามให้กับต้นสังกัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ ทำไป สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ และมีฝีเท้าเข้าตา จนมีโอกาสมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ คือการไปเล่นซีเกมที่กัมพูชา จนฟอร์มเข้าตาถูกเรียกขึ้นมาชุดใหญ่ ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เปิดตัวอีชานดง มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้เสริมทัพแล้ว โดยจะสวมเสื้อหมายเลข สี่สิบสี่ ในฤดูกาลที่จะเปิดซีซั่นในเดือนสิงหาคมนี้ ชลบุรี เอฟ ซี เปิดตัวอีชานดง มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้จากสโมสรกวางจู เอฟ ซี ที่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นชลบุรี ยู ที เอ Stadium อย่างเป็นทางการ ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่สองต่อจากเบนจามินเจมส์เดวิสที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพฉลามชล ภายใต้การคุมทัพของมากุโตะเทกุระมุริกุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่น โดยอีชานดงได้เดินทางมาเซ็นสัญญาและเปิดตัวกับทีมเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา สำหรับการย้ายมาร่วมทัพฉลามชลในครั้งนี้ อีชานดงจะสวมเสื้อหมายเลข สี่สิบสี่ ลงเล่นให้กับทีมตลอดการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อีชานดงเกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนัก แปดสิบสาม กิโล เป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและตัวรับ รวมถึงเซนเตอร์แบ็ก ผ่านการค้าแข่งกับสโมสรในลีกประเทศเกาหลีใต้มาแล้วมากมาย ทั้งกวางจู เอฟ ซี เจจูยูไนเต็ด และกิมชอนซังมู เอฟ ซี โดยมีสถิติในการลงสนามไปกว่า สองร้อย นัด มีประสบการณ์ในการลงเล่น เอ เอฟ ซี Champions League รวมถึงผ่านการติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ ชุดแชมป์ อี เอ เอฟ เอฟ ครับ หรือศึกชิงแชมป์เอเชียตะวันออก ปี สองพันสิบห้า และชุดโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลมาแล้วอีกด้วย ขอนแก่นยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวคาราบูเอเสริมทัพ จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวพิลอสเซมี่คาราบูเอกองกลางฝรั่งเศสมาร่วมทัพไทยลีกในฤดูกาลหน้าแล้ว มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสตัดสินใจแยกทางกับพีทีประจวบหลังพาทีมอยู่รอบลีกสูงสุดได้สำเร็จ ล่าสุด คาราบูเอรับโอกาสและบรรลุข้อตกลงจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด สำหรับคาราบูเอมีประสบการณ์ค้าแข้งในไทยลีกกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี และพีทีประจวบ เอฟ ซี ก่อนมาอยู่กับขอนแก่นยูไนเต็ด พร้อมเต็มที่เพื่อชาติ แจ็คจักริดขอทุ่มสุดตัวช่วยทีมลุยศึกฟีฟ่าเดย์ จักริดลาภตระกูลนักเตะสารพัดประโยชน์ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่เล่นได้ทั้งวิงแบ็กซ้ายขวาหรือปีกซ้ายขวา ออกมาสัมภาษณ์ถึงการก้าวมาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก เพื่อเตรียมทีมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ประเทศไต้หวันและฮ่องกง ดีใจครับเป็นครั้งแรกของผมที่เล่นให้กับทีมชาติไทยก็ดีใจมาก ผมจะทำเต็มที่เพื่อประเทศไทย ในส่วนตำแหน่งที่เพิ่งถูกจับมาเล่นเป็นแบ็คกับสโมสร ผมก็พยายามหัดอยู่ เพราะผมเพิ่งมาเล่นแบ็คได้ประมาณเจ็ดเกม ผลงานก็โอเค แต่ผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ได้ การมาเล่นให้กับทีมชาติ ผมคิดว่าถ้าได้มาเล่นผมจะต้องพยายามทำให้เต็มที่